เช้านี้มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยในช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเราประจำวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายนค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝนฟ้าในวันนี้นะคะยังคง 60-80% ค่ะ เน้นช่วงบ่ายถึงเช้าทุกภาค ฝนตกแช่และนานกว่าปกติค่ะ ก็เนื่องมาจากลมที่พัดพากลุ่มฝนไปเบาลงค่ะ และบางพื้นที่อาจไม่ตกเลยค่ะ ก็เพราะลมพัดกลุ่มฝนไปไม่ถึงค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายนค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย และในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน และประเทศจีนตอนใต้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักนะคะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญค่ะ ภาคกลางอยู่ที่จังหวัด นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี และกาญจนบุรีค่ะ ส่วนที่ภาคตะวันออกอยู่ที่จังหวัด นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ ส่วนภาคเหนือก็มีฝนด้วยนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย ก็มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากฝนก็จะอยู่ในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ และสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับ Nui's day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย